แน่
เสียงยัง
โดโดไป
โอ้ยเกิบนี่ก็ซื้อไม่ได้แล้ว
โดไป
ว่ามันเลือเอาโลด
มิ้นยังมาที่น้ำปะ
นี่ยัง
น้ำน้ำหน่อย
โอ้ยโดดกระยานได้ลื่นพอดอกเว้ย
มิ้น
เอาถุงสิแม่นั่น
มิ้นตุ๊ตุ๊
พอลุง
เหมือนไหน
ก็ลงไปแล้ว
ไปเก็บขยะนนขวดเปล่า
มิ้นคือผู้หญิงเรียนน้ำนี่ไหม
น่า
โอ้ยถ้าพ่อมันเมียน
นี่นะ นี่แดดตอนน่ะ
โดโดขาดถุงมาโด
น้ำมันตื่นแมันบ่
ใช้ปลา
จ้ะ
ปลามาปิ้งเนี่ย
เจ้าอันแพ้มาจีสวนครับผมดูสอง
งมเอาก็ได้ดอกน้ำตื่น
นะ
งมมือ
เอาแพ้ แพ้เขียวไอ้แพ้แพ้
แค่ขะแยงบ่
แพ้ขะแยง
โอ้คิดว่าแพยาง
อ่าโด
โอ้ย
ลอยติล่ะ
แว่นขับมาข้างทางแว่นกับเสือเขาก็แน่เนาะ
ตลกก็เล่นน้ำสงกรานต์เลย
เหี่ยวใส่ผ้า
มันปวดเหี่ยว
ยังไม่ได้อาบน้
เหี่ยวใส่ผ้า
เงี้ยวแตกกันเลยทักทายเพื่อสาดน้ำเต็ม
มันสิไปเหี่ยวบ่อยมันไปเหี่ยวมันเหี่ยวใส่ผ้า
มาหอดลงรถได้เลยเปียกเลยว่ะ
มันสิแล่นไปเหี่ยวแม่ว่าอย่าท่าน เหี่ยวแตกใส่ผ้า
โอ้ยหายใจ
ตั้งใจ <laughs> ตั้งใจโหดแทงตั้งใจโหด
เอาพุทธ
โดโดไม่ละคนนะ
โหดไหนก็โหดสวน
หมวกกับเสือเขากันแน่โอ้หมวก
แว่นแว่น
แว่นแว่น
โหดสวนโหดสวน
เขียวไม่เล่าอีกแน่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้หมดก่อน
มาทางนี้มาทางนี้ <laughs> สู่ชีวิตเนี่ย
ำเฮ้ย ต้องไปซื้อไอ้นั่นนะ
แว่นดำน้ำเหรอ
เออไอ้ snorkel น่ะ
มิ้นตุ๊ตุ๊กูได้มาเรียน
เป็นตุตุนี่จุดเดียวกันเลย
ผู้สาวมันเห็นมากเลี้ยนเหี่ยวใส่แล้ว
ไอ้
ขี่ไข่รุด
ได้เรียนนอกจากโดด
น้องน้องเบียร์เหี่ยวใส่แล้วมองหัน
โอ้ยหายใจอีเมียเลย ฮะ
ต้องเรียกที่มึงอ่ะ
เหี่ยวใส่เลยแด
ว่าดำน้ำลงมันเมียน เหี่ยวได้ความมัน
แตกแล้วต้องขาเลย
เหี่ยวไรอ่ะผ่า
ไว้บ่ไว้เมียนเหี่ยว เมียนเหี่ยวมาลำ
เป็นเหี่ยว
ไว้ โอ้
เป็นเหี่ยว
เอาพี่ผีให้มันเบิดถูก ไปแว่นครับพระสิบรอ
ไปก่อน
เป็นต้องการ
สิไปหาแพรมา
เจ้าขึ้นเร็วแท้
เปลี่ยนน้ำกันต้อง
สิไปหาแพรมา
พ่อลุงคือเหม็นแท้
ฮะ
เหม็น
เหม็นน้ำมันติดขึ้นมาตลาด เหม็นน้ำหมอลำยังวะ ก็จังคุ้ยกับพอลงนะ
ไอเบียร์
บ่แม่นเหม็นขี้ตมเนี่ย
บ้าคุ้ยบ่เคยลง
ไอเบียร์กับปอมแปมไง
คุ้ยบ่ให้ลง
ใช่
เหม็นหมอลำอีหลี น้ำเขียวเบิด
คุ้ยบ่ได้ลง
ไม่แห้ง
แม่
โอ้สดชื่น
ได้นอนหรือยังอะเด็กคนนี้นะ
ยังค่ะ ว่า
ฮะ
ว่าจะนอนแม่ฮักมาจะตื่น
โอเคโอเคอีเมียเลย
ยายายาเออ
พอดีพ่อลุงมานำโอ้ย ตายตาย
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
<laughs> น้ำฉี่
น้ำหวาน
ตายจะไม่น่าสี
ผมยังตกไม่หยุด
เอ็ดบาปแล้วโพด
ใจไหมฮะข่อยมวนผู้เดียว
โอ้ยมวนเดียว
ใครไม่สนุกผมสนุกคนเดียว
เอาก็
ล้างรถล้างรถ
เตยยังไม่ได้อาบ
ล้างรถ รอไปล้างรถบ่นี่ <laughs> รอไปล้างรถ
อามาส่ง อย่าไปแกล้งรถ
มวน
บ่มีคนให้แกล้งได้บ่งั้น
เออไม่หักบ่มาเพราะเถื่อเอาไม่หักมาก่อนกับแกล้งไม่หักเลยล่ะ
โอ้ยดีแล้วล่ะที่พ่อลุงมาพร้อมกัน
เลยโดนไปซะเสื้อเขียว วาวรถหรู
รถหรู
รถหรู
รถหรูเป็นฮู
บ่แม่นรถหรู
รถหรูเป็นฮู
อ้าว อยู่บุรีรัมย์หยังสิมาจ่ายค่าน้ำที่ศรีสะเกษบ่นี่ โอ้ย
อาบไปกี่ครั้งแล้วมาจ่ายค่าน้ำ
ไปเอาอันนั้นมาให้แน่ ไม่กวาดไหม
ไม่กวดแข็งอยู่หม่องใด
ไม่กวาดอะไร
ไม่กวดอันยาวๆอ่ะ
มะพร้าว
มะพร้าวเหรอ
จ้ะ
จ้า
จ้ะ
<laughs> จ้ะ
คือว่ามวนแท้
จ้า
จ้า ไม่ฮักร้อนไหม
ไม่จ้ะ เย็นสบายอากาศกำลังดีเลยดีดี
ร้อนไหม เหรอ เอาร้อนบ้างสิ
ไม่ไม่ร้อนเลยวันนี้พอดีทุกอย่างเลยมันดีอยู่แล้ว
ร้อนหน่อยเถอะ
แต่พอลุงน่ะร้อนมากแล้วก็ไม่ได้อาบน้ำมาตั้งแต่เมื่อคืน
พ่อพ่อลุงสกปรกจนสะอาดเลย
นะเอาน้ำแข็ง
จะไปนี่ครับ
จ้าเอาตักเอาเลย
อ่ะอันเนี้ยอันเลยค่ะ
ในถังใหญ่ค่ะ
มีแนวตักบ่ล่ะ
จะหมื่นบ่หรอ
บ่เมินดอก
บัว เอ้
ว้ายยางดีๆเด้อ
ยเอา เอาไปแสนหนึ่งเลย
แค่นี้ก็บ่คุ้มเลยนี่
เมื่อคืนตกกันแต่
ซื้อซื้อนั่งผู้เดียวเลย
ไม่ฮะเมื่อคืนนี้มีคนตกคันแทนะ
ใคร ฮะที่ไหนที่งานอ่ะ
ที่งานไง
เอฟ ซี
เป็นไร
จะเมา
คันแทตรงไหนด้านหน้าหรือหลังเวที
น้ำไหลลงมา
หลังเวที
งมบักหอย งมใส่หยังมีผู้ทางบ่อ๋อ
ตะเพียนมัน ยังอยู่บ่
พอล่วง
ฮะ
ปลามันสิตายมันเหม็นเน่าเจ้า
บ่าวเป็นหยัง
ผู้บ่าว
โดมวนแฮง
ผู้บ่าวค่อยเป็นหยัง
มีคนพาเล่นน้ำ
ใช้ปลานั่น
บอก
ผู้บ่าวคนแรกของค่อยเป็นหยัง
ต้องเอาสวิงมาสวาด
ผู้บ่าวคนแรกอันมา
แค่เอาเมียมาสวาดไปเรื่อยๆในฝั่ง
ไปเรียกบ่าวหยังก็เรียกผู้บ่าวคนแรก
ไม่เป็นไรคนแรกทุกคนเขาจะได้
อืม
ลุงทำไมไม่เปิดน้ำ
ดีใจ
ใช่เนาะเขาจะคิดว่า
ใส่
คนนี้คนแรก
เขาเป็นคนแรก
มันก็
ใช่
ใช่ไหม
คิดว่าฝนตกไงเปิดไว้เต็มแล้วก็สองวันนะมันครึ้ม
คนนี้ก็คนแรกอยู่เนาะ ผู้บ่าว
เปิด
กะว่าฝน
คนแรก
น้ำใส่ได้แล้ว
ตก
วันเนาะ
เดี๋ยวปลามันจะ
ไม่มัน
นี่มันเพิ่งมีแดดวันนี้
ตาย
ผู้
เลย
ต้องเอาน้ำไม่หนีอะไรกับนี้มันเป็นน้ำปูจังสิ
บ่าวคนแรกค่อยเป็นอย่าง อากาศร้อนมาก
เออมันมันรู้สึกว่ามันเหม็นแล้วอ่ะออกมาเลย
คนแรก
แล้วหมอลำมาเรียนน้ำเนาะหมอลำน้ำว่ามาเรียน
มันครึ้มมันไม่มีแดดอยู่สองวันเพิ่งวันนี้เนี่ยเพิ่งบ่ายเนี่ยเพิ่งมีแดดมา
คอยเป็นอย่างเนาะ
น้ำมันเน่าเลยเนี่ย
มันห่อนแห้งบ่อยู่เดี๋ยวไปสีมาโพ
ไปสิไปสิมาโพพอน
ลุงลุงไอ้ใดไอ้เนี่ยเราอยู่ไหน ได้อวดบ่
บ่าวคนแรกค่อย
ได้โอดน้ำไหม
คือสิได้ส่งสีมหาโพธิ์แล้วล่ะ
ไม่ได้ใส่บ่
ตาย
เอาเปิดเลยน้ำปูน้ำมันมี
บักโดสิกินบักหอย
เป็นออกซิเจนในปลาที่
คือสิได้พาไปหาหมอ
คือสีฮ้อนแห้งจนแม่หน่อยต้องฉีดน้ำใส่
คือสิฮะ ผู้บ่าวคนแรกคอย
มันเหม็นมันเหม็นตูมาลำ
คือห่อนคือ
เออทำไมวันนี้มันเย็นอยู่เด็
มาลำมาลำมาลำเครื่องสำอางไร
ก็มันมีลมเพิ่งมีลมนะ ทำไมเลือดมันโล่ง
<laughs> เออ โอเค
กระตุกกระตุกกระตุกโอ้ใครจะมาขยันกระตุกอยู่นั่น
ทำความสะอาด ปากแล้ว
ไอแล้ว I love you
น้ำเน่าน้ำเน่า
I love you
งานก็มาซื้อตำบักหุ่งมากินน้ำเนี่ย
โอ้ยไม่รู้ซื้อมาหรอไม่เห็นมีคน
ว่าปลาดุกบ่มีบ่นี่
ซื้อไก่มาหิวไก่เหรอ
กินยัง
เนี่ย
เมื่อคืนก็กินอยู่ซื้อมากัน
นั่นนี่กบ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 
ไม่กินนะ
ปุ่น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 กบลอยอยู่ข้างหลังเจ้า
เนี่ย
เดี๋ยวจะตักแกงให้กิน
ลอยแข่งเจ้าอยู่ นั่นกบกบกบ
มีบุญหลาย
อาแต่เบิ่งมันจะขุ่นบ่
ไม่เดี๋ยวจะตำส้มตำให้กิน
กิน เอาตำถั่ว
ตอน จัดการ
ตำถั่วที่ไหนเรียกร้องอันของมันไม่มี
นะ
เดี๋ยวเบิ่งกบค่ะ
ตำบักฮุงสิจะได้ต่อยมะหุงมา
พอลุงสิจับกบตัวนั้น
ไม่จะกินฝีมือ
ตำ
นี่ <laughs> ได้กบเสย
ไม่สั่งให้เดี๋ยวจะตำให้กิน
ได้กบเสย คุ้นมากนะคะ คุ้นคุ้นค่ะ
จะไปต่อยมะกอมา
เหนื่อย
มา
คุ้นบ่บ่บ่มีการหนีนะคะกบอยู่นี่
ไม่เอกบ่ เผือก
กบคุ้น
โอ้เผือกเลย
ตัวนี้ตัวอันบักโดไป สกัดไว้มันลักหนีไปเขาสูบซาเหมือนนั้น
ต่อยมะกอมาตำถึงเนี่ย
หนีเที่ยวเนี่ยตัวเนี้ยประจำเลย หนีเที่ยว
เอกอยู่ในคันคันเทีย
<laughs>
อืม
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
แม่เขาจะผัดกะเพราให้เขาเตรียมป้าวันเขาจะเขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
เตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ จำเนียก่อน
เหลือแต่เอาลงกระทะทองแดง
แต่ว่าก็อยากกินปลาหมึกตัวใหญ่นี่
ใครมัน
เบิ่งพ่อลมแล้วอาบน้ำค่ะ
หมึกตัวใหญ่สี่ตัวพ่อ
ลอยน้ำ
เราไปทำอะไรอ่ะ
น้ำบกค่ะ เดี๋ยวปล่อยน้ำลงละค่ะ
ไม่ใช่เราไปกินยังทำยังไง
ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิป
ตีคน
เราต้องเอาไปย่าง
นี้สำนี้ก่อน
มันตีคนได้ด้วยเลยปลาหมึกเนี่ย
ค่ะ
อุ้ย
เนี่ย
นี่
มาเล่นน้ำตก
ไม่ใช่
ตัวนี้นี่
ไม่ฮักเดี๋ยว
ไม่ต่ำกว่าสองร้อยเลยนะตัวใหญ่มากเลย
อย่าอย่าทำให้โมโหนะ
โลโลโลสองพันนะแม่ฮะ
อย่านะ
ปกติก็น่ากลัวอยู่แล้วมีเครื่องมืออีก
เดี๋ยวนั่งเรียนก่อน ไปไป
ไปแล้ว
เครื่องมือไหนเนี่ยอะไร
กบ
เนี่ย
ไอ้อีหยังอีหยัง
กบกบ
ผมมาอาบน้ำ
อีหยัง
ไปเลยครับไปในห้องไปเลย
อะไรแม่ฮะฮะอีหยังนั่ง
โอ้ยคนตกคนกลัวกบ
กบ แม่หน่อย แม่น้อยยานกบ
โอ้
มันนั่งไหมครับมันนั่งไหมครับ
อา
แหละ
เดี๋ยวเรา
เรา
แกล้ง
มากินน้ำ
ก็คิดว่าได้อะไรขึ้นมา
เขา
ตะเพียนกระโดดวะอุ้ยมีเฮียเลยกินเลยจริงมึงเลยเอาตัวดีไหม
เชอรี่ เชอรี่
พะลุงพะลุงจับขึ้นมาอีกสิบตัวเลย
นี่
เชอรี่
ลาบ
เอาสิบตัว
เชอรี่
ลาบปลาเลย
นี่แต่ตัวใหญ่
เอามาวางตรงประตูห้องนี่
ไปแล้วไปแล้ว
ๆนี่ตรงนี้มันตัวใหญ่
เดี๋ยว
เราก็คิดว่าอะไร เรากำลังจะวิ่งหนีเหมือนกัน
แบบ
บอกกันไหมคลิปหน้านะคะ
เปิดน้ำมาเนี่ยเอาแห้หน่อยมากเลยกินปลาตะเพียนเลย
อย่าบ่ยอมไปใส่
โอ้ยป้านางนะใช่ไอ้นั่นไหมอ่ะ
ไปงูแล้วคุณงูแล้วเอา
ฮะ
ใช่เชอรี่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้มันอ้วนขึ้นตั้งเยอะนั่นน่ะ
ใจ
กินเร็ว
เชอรี่อ้วนขึ้นเยอะ
ยังคือ
จากมีแต่ซี่โครงเนาะ
อืม
แม่ฮักบอก
มา
แม่ฮักนานๆเห็นยังบอกว่าอ้วนเลย เอฟ ซี บอกโอ้เชอรี่ นางอ้วนแล้วสวย
ตอนนี้น้ำน้ำเปลี่ยนสี
ไอ้ลูกมันได้แม่มัน
น้ำไม่ใส
เนาะ
สีมันเหมือนแม่
ใช่
แต่ว่าทรงมันเหมือนพ่อ
ทรงมันเหมือนพ่อ
โอ้ย
ค่ะ
มานั่งมาหัวข้อเสียง
เป็นแอบดูบุญรอดก่อน
มือเขาเล่นครับตรงนี้
บุญรอดอยู่ไหนบุญรอดบุญรอดอยู่สายหน้าอยู่ในสุ่มหรือในกรง
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สำนีกันค่ะอยู่ในซุมอยู่ในซุม
เรียบร้อยแล้วไป
มันอยู่ในสุ่มนะ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
หน้าบ้านมั้ง
พบกันใหม่หลายเถื่อแล้ว
ไหวเลย
บ่ว่างจากเถื่อ
เราทำผัดกะเพราก่อน
ดีใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวชุบประวันทำกับข้าวให้แม่ฮักกันค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ
โป๊กมันก็เปลี่ยนไปนานของ